ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแยกลูกนกนะครับนะเป็นนกสีขาวนะครับพ่อสีขาวแม่สามกุกนะครับแม่ เกล็ดแก้วนะครับ สามกุกถึงห้ากุกนะ แต่แม่กับคู่เกิดเขานี่หลุดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือ ตัวพ่อนะพ่อกับ ตัว ลูกนกนะแล้วก็จะแยกวันนี้นะ แล้วนกก็จะตื่นนิดนึงนะ นี่ก็จะเป็น สีขาวตานินนะครับสองข้างเลยนะ อันนี้ก็จะขาวล้วนเลยนะครับ อาจจะมี สีหมอกๆบ้างนิดๆนะ แต่ก็ไม่เยอะ อันนี้ครับดูปีกเขานะครับ อันนี้คู่เขานี่เป็นตาไก่ข้างหนึ่งตานินข้างหนึ่งแต่หลุดไปแล้วนะครับหลุดไปพร้อมแม่พ่อเอ้ยพร้อมกับแม่ครับ แล้วนับหางให้แล้วกัน หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองเส้นนะครับอันนี้อายุน่าจะสามเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวดูเพศนะครับ ตัวนี้เพศผู้นะครับ ก็เดี๋ยวไม่ได้ทำเครื่องหมายนะเพราะน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วได้มาแค่สองชุดนะครับแต่แม่เขาหลุดไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวหาคู่ผสมให้เขาใหม่ เอาแค่นี้กันนะครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยในกรงรวมนะครับ